สวัสดีครับ นี่คือช่องของ KV Mansion ซึ่งเราจะนำเสนอสาระต่างๆเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ในหลายๆด้าน โดยวันนี้เราจะพามาดูการดูดอุจจาระจากถังแซบ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือเขาจะพยายามดูดอุจจาระแล้วก็เคลียร์สิ่งที่มีปัญหานะครับ เราจะทำการดูดปีละ 2 ครั้ง แต่ว่าบางที่ก็อาจจะไม่ได้ทำเยอะเหมือนที่ KV Mansion เราก็ได้นะครับ ก็อาจจะรอจนเต็มก่อน แต่การดูดตัวนี้มีข้อดีหลายอย่างนะครับ ก็คือในรอบอาคารจอดรถของเราเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลย แม้กระทั่งบนห้องพักก็ตาม ก็คือกลิ่นเหม็นจะค่อนข้างน้อยมาก แล้วการดูดตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยดูแลบ่อเกรอะด้วย นี่นะครับ เราจ้างมืออาชีพมาทำเลย ก็คือเขาจะดูดเจ้าสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยเข้าไปในรถคันแรก จากนั้นรถคันแรกก็จะถ่ายออกไปในรถคันที่2แล้วรถคันแรกก็จะทำงานต่อได้เลย เราใช้เวลาแค่1วันนะครับ เรียกว่าทำแค่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายก็เสร็จแล้ว เคล็ดลับเพียงเท่านี้ก็จะทำให้ลูกบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีมากๆเลย ยังไงก็ฝากติดตามและนำเอาสาระดีเนี่ยไปปรับใช้กับบ้านตัวเองก็ได้นะครับ บ๊ายบาย